โรคมะเร็งเป็นโรคที่มีอัตราการเสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย และมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ จากสถิติขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ที่สำรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถิติของประเทศไทย ห้ามะเร็งที่พบได้บ่อยอันดับแรก สำหรับเพศชาย ได้แก่มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งหลอดอาหาร สำหรับเพศหญิงได้แก่มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง มะเร็งปากมดลูก มะเร็งตับ และมะเร็งปอด การรักษาโรคมะเร็งมีความซับซ้อน ต้องการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายสาขาที่ทำงานร่วมกัน ประกอบกับสถานที่และเครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด
คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มีพันธกิจในการให้บริการสุขภาพแก่ประชาชน โดยเน้นในระดับตติยภูมิและตติยภูมิขั้นสูง มุ่งเน้นที่จะพัฒนาคุณภาพการรักษาโรคมะเร็งให้ได้มาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล วชิรพยาบาล เป็นโรงพยาบาลของรัฐในกำกับของกรุงเทพมหานคร ที่มีความพร้อมในการดูแลรักษาโรคมะเร็งอย่างครบวงจร ทั้งการผ่าตัด รังสีรักษา รังสีร่วมรักษา และการรักษาแบบประคับประคอง เป็นศูนย์รับส่งต่อผู้ป่วยมะเร็งจากสถานพยาบาล ในเครือสำนักการแพทย์และสำนักอนามัย นอกจากนี้ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล ยังได้ผ่านการรับรองเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับโรคมะเร็งแล้ว ได้แก่ มะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรง ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมะเร็งปากมดลูก ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน และยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเพื่อขอรับการประเมินเฉพาะโรคเพิ่มในเรื่องของโรคมะเร็งอื่นๆต่อไป
ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งของคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล เรามุ่งเน้นให้การรักษาแบบสหสาขา ด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ได้แก่ ศัลยแพทย์เฉพาะด้านมะเร็ง ลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรง มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด มะเร็งทางด้านนรีเวช และอีกหลายสาขา อายุรแพทย์ ด้านโลหิตวิทยา มะเร็งวิทยา แพทย์รังสีรักษา ร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและครบวงจรค่ะ และนอกจากนี้เรายังเป็นสถานที่ฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้าน แพทย์ประจำบ้านต่อยอด รวมถึงงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ระดับชาติ และระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องค่ะ
จะเห็นได้ว่าคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมีความพร้อมที่จะดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็ง และยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่จะบริการผู้ป่วยและประชาชนให้เข้าถึงการรักษาได้ทุกระดับ ให้สมดั่งพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ หก วชิรพยาบาล เพื่อประโยชน์สาธารณะและสุขภาพประชาชน